สวัสดีปีกุนค่ะ ปีกุนเดือนนี้มีเลขร้ายเคลื่อนตัวมาที่ผังชะตาเกิดท่านนะคะหนึ่งเดือนค่ะ ใส่เสื้อผ้าสีขาวเยอะๆ แก้แก้เคล็ดนะคะ ใส่เสื้อผ้าสีเขียว เขียวอ่อน เขียว เขียวทุกเขียวได้เลยค่ะ สีขาวกับสีเขียวนะคะ น่าจะห่มผ้า พวกผ้าห่มผ้านวมอะไรก็สีเขียวก็ดีนะ สีเขียวสีขาวเนาะ ก็ ระวังทุกเรื่อง ระวังทุกอย่างนะคะ หมายเลขนี้ เรื่องการเงินก็สำคัญค่ะ ก็ใช้เงินระวังเลยนะคะ จริงๆแล้วเราบอกไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วเนาะ จะได้ระวังวางแผนกันค่ะ ก็ ต้องระวังทุกพศเกิดเลยค่ะ เด็กๆก็อาจจะป่วยง่าย ท่านผู้สูงอายุก็ป่วยง่ายเช่นกัน ท่านที่ป่วยอยู่แล้วก็แย่หนักอะค่ะ เข้าโรงพยาบาลนะคะ ท่านที่ยังไม่ป่วยขี่รถวัยรุ่นขี่รถขี่ลาก็ระวังนะคะ ท่านที่เป็นนักธุรกิจก็ระวังล้มเหลวล้มละลาย ห้ามให้คนยืมเงินนะคะ หรือที่ยืมไปแล้วเดือนนี้ก็ได้ยากค่ะ ท่านที่เกิดปีกุลต้องดูว่า เราเกิดพศนี้ พศนี้ หลังจาก สี่กุมภาแล้วนะคะ ถ้าก่อน สี่กุมภายังไม่นับกุลนะคะ ยังนับจอ จอกุลก็ผังชะตาเกิดเดียวกัน โดนหมายเลขไม่ดีเหมือนกันค่ะ แต่ แต่ สี่กุมภาของทุกนักษัตริย์ปีเกิดเลยค่ะ ก็ เดือนนี้ดวงไม่ดี ดวงไม่ดี สี่สิบห้า วันเลยดีกว่า ถึง หลัง สิบ เดือนหน้านะคะ ก็ ดวงคนเราก็อย่างนี้ค่ะ มีขึ้นมีลงนะคะ เป็นธรรมดาค่ะ ขอให้มีปาฏิหาริย์ ขอให้ผ่านได้ ขอให้ระวังนะคะ ไม่เชื่อถ้าผ่านมาดูคลิปนี้ก็ต้องระวัง เพราะว่าเรียนมาค่ะ นะคะ เลขนี้เป็นเลขร้ายมาก สินแสทุกคนก็ต้องกลัวเลขนี้เหมือนกันค่ะ เวลาเลขนี้มาเราจะต้องคิดแหละ อะไรจะเกิดกับเราข้างหน้า อย่างออนไม่กลัวอะไรเหมือนกันค่ะ กลัวเลขนี้เหมือนกันค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ขอให้มีความสุข มากๆนะคะ อย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง นะคะ อย่า ปล่อย ให้ เอ่อ อะไรอะไร ทำให้เครียดนั่นแหละค่ะนะคะ สบายๆดีกว่าค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ